ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แก้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตกาลนี้เทอญ สาธุ นะครับ ก็ ใส่บาตรประชาพระไม่มา แต่พอสงฆ์ก็ท่องจำไว้ตลอดนะครับ พระไม่มาเมื่อเช้า เจ้าโทร เดี๋ยวนี้เราก็รอเกอร์ทำเป็นโทรนะ ซื้อข้าวของอาหารหวานข้าวเต็มไปหมด พระเจ้าบอกโยมอาตมามีกิจนิมนต์วันนี้ไม่มานะเขาบอกนะ เราก็ครับผม ไม่อยาก ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะ เราก็รอ พรุ่งนี้ก็ได้เหมือนกัน ขอบคุณพี่งวนโอ้โหเมื่อวานดำมา จากระยอง นำทั้งอาหาร โดย เขาเรียกว่า อะไรนะ มะพร้าวนำมาให้ มีมะพร้าวอ่อนโอ้โหมะกวาก ยอดเยี่ยมเลย ยังได้พระไปหลายองค์เลยนะทำเป็นเล่นไป ได้พระ สมเด็จไปหลายองค์ พระพี่งวนนะเมื่อวาน พระนางพญาด้วยนะพระสุมกอด้วยนะ เสียงง้วนโอ้โหมาเมื่อวานพี่ง้วน นะสมเด็จไปหลายองค์ขอบคุณมากนะพี่ง้วนนะ แม่มะพร้าวอ่อนมาให้ แม่ นำพระสมเด็จไปด้วยนางพญา ไว้นางพญาที่สวยนะ ได้ไปหลายองค์ ขอบพระคุณน้ำใจไมตรีอ้าวองค์นี้นะ สร้างครั้ง 2404 ถึง 2415 องค์นี้เป็นองค์พิมพ์นำฤกษ์ หรือพิมพ์นำร่องในการสร้างพระ ชุดวังหน้านะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะ นางเลิกแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะให้ดู นะครับ เพราะว่า ความสวยความงาม ไม่เหมือนใครถ้าจะดูนะ นำเลิกโดยสมเด็จพุทธจารย์โตนี่แม่โป้งกดบุ๋มลงไปเลยนะ เห็นได้ชัดเลยนะ แม่โป้งกดแม่พิมพ์บุ๋มเลยนะครับ ถือว่าเป็นพิมพ์นำเลิกนำร่องหรือพิมพ์นำชัย ที่สมเด็จพุทธจารย์โต ได้กดพิมพ์ใส่ ลงไปในพระ ชุดวังหน้านะครับนี่เป็นมองมาเลยเนี่ยแม่โป้งเนี่ย นิ้วผมยังเล็กกว่าเลยเนี่ยเนี่ยพิมพ์นำเลิกนะครับก็ดูไปเรื่อยๆคราวนี้ เนี่ย 2404 กดพิมพ์แล้วมา 2415 จาก 2415 เนี่ยสร้างโดยสมเด็จพุทธจารย์โต สร้างโดยสำนักพระราชวัง การทำโดยนะ ช่าง10 หมู่ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี เป็นผู้กดพิมพ์นำเลิกนำชัย นะครับก็ให้ดูกันนะเป็นฝ่ายตา แต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์เนี่ย เนื้อหาเขาดีเหมือนกันนะ ขอบคุณพี่ คงทานเมื่อวานบูชาพระอีก2 องค์นะครับ พิมพ์ปรกโพกับพิมพ์เส้นได้นะ นี่แหละนะ น้ำใจไมตรีมีต่อกันก็บูชากันไป ยังให้ตังค่าซื้อกรอบพระอีกผมจะซื้อกรอบพระสมเด็จ อาจจะซื้อสัก ว่าจะเอาสัก500 ลูกหรือ1,000 ลูกก่อน เนี่ยพระชุดนี้แหละใส่นะ ใส่ไปให้ ช่าง ทหาร ตำรวจตระเวนชายแดนทหารที่อยู่แนวหน้า นะไปฝากให้เขานะ เป็นบุญเป็นกุศลนะ ฝากเอาไปให้เขา ทหาร นะครับ เดี๋ยวสวยๆขึ้นมาให้ชมกัน นะครับสมเด็จพระพุทธจารย์โตอธิษฐานจิตทุกองค์พระนี่นะ เนี่ยถ้ามีพระคณาจารย์หลายร้อยองค์ หลายวัด เข้าพิธีปลุกเสก ในส่วนตรงนี้พรสงฆ์ก็นะ มีก็แบ่งปันให้ทุกๆท่านใครได้ไปแล้วก็ได้ก็โอ้โหชอบบูชา ขอบคุณพี่คงทันนะ ช่วยก่อพระมา 3,000 บาทเขาบอกงั้น ผมจะซื้อได้สัก100 กว่าลูกแล้วล่ะเดี๋ยวซื้อไปเรื่อยๆได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ใส่กรอบวันละ10 ใบ 10 ใบ ใส่เพื่อที่จะนำพระชุดนี้ไปให้ ทหารลพบุรีกับทหารปราจีนบุรี นะเขามีเนี่ยในบ้านผมมี หัวเป็นทหาร จะไป นี่แหละเขาส่งไปเป็นระยะระยะ ก็เลย เดี๋ยวถามเขาไปวันไหนอะไรยังไงเราก็ไปมอบให้เขา พระเนี่ยไปมอบ เห็นไหม ก็ดีไป เป็นมงคลสิริมงคล แจกจ่ายให้กับ ทหารรั้วของชาติ ทหารที่ไปรบกับเขมรนั่นนะ ที่ไปป้องกัน ผืนแผ่นดินไทยเรานั่นแหละนะครับ พรสงฆ์จะนำพระส่วนนี้นะ แต่ที่ไปจริงๆอ่ะ ต้องหากรอบก่อนไม่มีกรอบไม่ได้ ไม่มีกรอบเดี๋ยวผ้าแตกหมดหักหมด ดูเนื้อดำสักองค์ หงใบลานนะเนี่ย องค์นี้สวยนะ หงใบลานข้างหลังจะเป็นตาราชกรเนี่ย ตาในรัชกาลที่4เหรียญตารัชกาลที่4มาปั๊มนะ เก่งนะพระเนี่ยโอ้โหเหนียว จะจัดใส่สัก100 องค์มาให้ทหาร มีหลายร้อยองค์อ่ะจัดไปเรื่อยๆให้ถามเขามีกองนี้จะไปกี่คนเราก็จัดเตรียมไป สัก500 600 องค์ เอาให้เบื่อเอาให้เยอะๆหน่อย จะได้แจกจ่ายให้ นักรบของเรา เพื่อป้องกันแคล้วคลาดปลอดภัย อย่างน้อยๆอาณาแฝงไปรับรอง แคล้วคลาดปลอดภัย และจะแถมเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ เนี่ยพรสงฆ์ก็ จัดให้ชมกันเลยครับ จะมีอะไรนะเราเก็บไว้ทำไมเยอะแยะนะ พระเรามากมาย ก็แบ่งปันไปให้ทหารที่เขาไม่มีพระองค์เดียวก็เหลือเลยรับประทานเลย สุดยอดของสมเด็จเลยก็ว่าได้นะ ครับเนี่ย พรสงฆ์ก็ จัดไปแจกให้ทหารขอบคุณที่คงทันที่จะให้กรอบพระมาด้วย ให้ตังค์มาซื้อกรอบพระผมสั่งแล้ว สั่งไว้500ลูก ลูก25 22 บาท นะ ตลับ22 บาทสั่งกรอบสตาเลสนะ ถ้าสั่งเป็น100ลูกเนี่ยประมาณ25 บาท ถ้าสั่งเป็นพันลูกก็เหลือ22 บาท สั่งแล้วนะครับนี่เดี๋ยวได้ใส่กรอบไปให้ทหาร ครับ เอา คุณคงทันก็ให้ตังมาเมื่อกี้ง้วนก็มาเมื่อวานก็นำพระนำอะไรไปบูชาไป แต่เราไม่บอกกันนะอะไรกันยังไง เขาไปกันแล้วก็หลายองค์ ครับอันนี้ก็อยู่ที่ เอามาช่วยเรานะ ขอบพระคุณน้ำใจไมตรี นะคนเรามันต้องมีน้ำใจให้กัน น้ำบ่อน้ำคลองไปลองน้ำใจพัตตี้พันต้าสไปนี่ผมเตรียมอาหาร ข้าวสารอาหารแห้งที่งวนมาดูเมื่อวานโอ้โหทำไมข้าวน้ำเยอะแยะ น้ำหลายร้อยโหล3,000 รถนะ ข้าวสารอาหารแห้งอีก 2,000 รถตรงมั้ง เดี๋ยวไว้4-5 คันรถไปเทศบาลพวกนี้ไปอำเภอคลองหลวง ผมอยู่จังหวัดปทุมนะไปอำเภอคลองหลวง แล้วก็แถมยัง น้ำด้วยไปบอกไปท่านนายกนายกก็จัด10 ล้อไปให้นู่น จังหวัดต้นปราจีนบุรีนู่น ขออภัยจังหวัดศรีสะเกษแหมเขาเรียกปราจีน จัดไปนู่นเลย ไปศรีสะเกษไปบุรีรัมย์ไปอะไรนู่นนะ เขาไปกันผู้ใหญ่เขาเดินทางกันปลืนนี้นะ ผมก็ มีโอกาสได้ร่วมกันทางชุมชน ประกาศเสียงตามสายแต่เรื่องพระนี่ผม เนี่ยจะจัดการเอง ไปมอบไปตัวผมเองเลยนะ แต่ต้องใส่กรอบนะ ใส่ร่มคนละเส้น มอบให้ทหาร ได้ดูก่อนใส่ร่มแผงป่ะ ใส่คอด้วยของเราแน่นอน วัดระฆังโกสีตาราม จะไม่ดังได้ไง หลวงเด็จนำเลิกนำล่อง ปลุกเสกโดยพิธีใหญ่ เก็บไปหลายสิบปีกว่าจะมาเปิดเนี่ย เปิดให้พี่น้องชุมชนได้ บูชากันนะองค์นี้ก็สวยนะ เหมือนพี่นำร่อง เอาวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดในทุกความบุญมาตรปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครขอบคุณพี่งวน ขอบคุณพี่สำนึกอ้าวนี่ พระเขาก็ชอบจองมาเยอะอยู่นะเดี๋ยวก็มาแล้ว ขอบคุณพี่คงทันขอบคุณพี่เน ขอบคุณพี่แอดขอบคุณพี่วุฒิมะนาว ดูกันทุกวันนะมั้งชอบนะไลค์กันมา บอกเดี๋ยวจะมาเอานางพญาเอามา ขายจองก่อนได้ก่อนขายจองหลังอด ผมนะให้ไปแล้วก็ไม่มีก็หมดอะ บอกก่อนนะ นี่เห็นพี่คงทันพิมพ์ไลน์มาบอกจะเอาองค์นี้ จะอยู่หรือเปล่านะเมื่อวาน เห็นพี่งวนดูอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อน พี่งวนได้บูชาไปแล้วเนี่ยหลายองค์ ขออภัยถ้าไปอยู่ก็ขออภัยนะจอกันทีหลัง บางทีก็ หาไม่เจอก็มีพระผมมีหลายองค์ นะครับขอขอบคุณทุกท่าน ด้วยน้ำใจไมตรี นะครับที่มีต่อกัน ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ไหนมีตังค์ซื้อกรอบพระเยอะๆพอดี ส่งไปให้ทหาร พระเราไม่เสียดายหรอกพระเราเยอะ เนี่ยพระที่ถ่ายทำเนี่ยให้ทุกองค์เลย และให้ทหาร ดีกว่าชาติบ้านเมืองเรามีภัย ใส่ของดีไป ให้พระให้ทหาร ไปบูชาดีกว่า เก่งด้วยนะเราไม่ได้อวดว่าของเราอะไรนะแต่เราผมว่าศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ผมว่าศักดิ์สิทธิ์นะ เอานี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข ดูพิมพ์พิเศษสักองค์พิมพ์นี้นะโอ้โหองค์นี้นะ อยู่ในคอใครเลยเจ้าพระคุณเอ้ย พิมพ์จักรพรรดินะเอา องค์นี้สวยนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ร่ำรวยร่ำรวย อายุมั่นฝันยืน ไม่ต่ำกว่าคนและจะไม่จนกว่าใครเอา ครับโชคดีมีความสุข คิดอะไรทุกความปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครให้ร่ำให้รวย มีเงินมีทองมากองมากมาย คิดอะไรก็ขอให้ร่มรื่นนะ มีความสุขมากๆนะครับ ร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ